เอาผ่าแล้วครับผม โอ้ยแดงดีครับ <laughs> แดงใจวายเลย สุดยอดอ่ะ บักแตงโมเกิดเองพี่น้องนี่บ่ได้ปลูกครับ เม็ดมันหล่นลงไปแล้วก็ก็เลย เฮ็ดค้างให้มันนะ นี่ ลูกเดียวครับ ประมาณสี่กิโล เม็ดก็บ่ค่อยมีเนาะ มาครับกินบักแตงโมเด้อ บักแตงโมเกิดเองครับนี่ หวานดีแห้งพี่น้องเปียกบ้างซ้ำ
บ่รู้ บ่รู้ว่าพันธุ์นี้มาได้จั่งใดบ่เคยกิน
<laughs> บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังมาซ้ำเม็ดน้อยๆนึงพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ เม็ดบ่ใหญ่นะครับ เม็ดน้อยๆแล้วก็เม็ดก็บ่หลายซ้ำ หวาน หวานเจี๊ยบเลย บ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยัง
นี่นะมันนอนโอ่งอยู่